กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย การฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง อำนวยการโดยพันเอกจักรวีเสนีวรยุทธ์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงราย ฝ่ายทหาร มีพันเอกภัคพงษ์เยสันเทียหัวหน้ากลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าว เป็นผู้ควบคุมการฝึก มีผู้เข้าร่วมรับการฝึกอบรมจำนวน 40 คน
บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผม จึงขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอแม่สาย ได้กรุณา กล่าวเปิดการฝึกอบรม จัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรือ หมู่บ้านอพป.ประจำปีพ.ศ. 2567 ในลำดับต่อไปครับ
กระผมขอขอบคุณคณะผู้จัดกิจกรรม คณะวิทยากร คณะผู้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรม ตลอดจนผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่า เพื่อมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และทำให้การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ประสบความสำเร็จและบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเปิดการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ
ทั้งหมด
อปปปรบมือ อปป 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 เยี่ยม เยี่ยมจริงๆโอ้ ย โอ้ ย โอ้ ยอปปก่อตั้งเพื่อจะยั่งยืนยงเราไร้ความองอาจหารดูขอฝากฝีมือให้ปรากฏขอฝากเกิด รถชาลงดินขอสู้ทรชนคนแผ่นดินขอฝากเลือดไทยที่ไหลดินจะล้างให้สิ้นสูญไปตามลุงบุกผ่านขับไล่ลังผ่านถอยพ้นแดนไทย หากผมโรมรันห้ามมันพัดพันถอยพ้นแดนไป แม้นไทยอวดข้ามาย่ำยียามหมิ่นศักดิ์ศรีประเทศไทยจะต้องวอดวายเพราะอปปอปปก่อตั้งเพื่อจะยั่งยืนยงอะไรทรนงอาถรรพ์ดูหมิ่นขอฝากฝีมือให้ปรากฏขอฝากเลือดรถชาลงดินขอสู้ทรชนคนแผ่นดินขอฝากเลือดไทยที่ไหลดินจะล้างให้สิ้นสูญไปตามองค์บุกผ่านขับไล่ลังควานถอยพ้นแดนไทย หากผมโรมรันห้ามหันพัดพันถอยพ้นแดนไป แดนไทยอวดข้ามาย่ำยียามหมิ่นศักดิ์ศรีประเทศไทยจะต้องวอดวายเพราะอปปอปปก่อตั้งเพื่อจะยั่งยืนยงอะไรทรนงอาถรรพ์ดูหมิ่นขอฝากฝีมือให้ปรากฏขอฝากเลือดรถชาลงดินขอสู้ทรชนคนแผ่นดินขอฝากเลือดไทยที่ไหลดินจะล้างให้สิ้นสูญไปตามลุงบุกผ่านขับไล่ลังควานถอยพ้นแดนไทย หากผมโรมลันห้ามหันปัดฟันถอยพ้นแดนไทย แดนไทยอวดค่ามาย่ำยียามหมิ่นศักดิ์ศรีประเทศไทยจะต้องวอดวายเพราะอปป โอ้ย สมัยเก่งแท้นอสมัยเก่งแท้นออปปเอานออปปเอานอถึงแม้จะอยู่แดนไกลจะใกล้หรือไกลเอาก็ไทยด้วยกันเข้ามารวมจิตสัมพันธ์เข้ามารวมจิตสัมพันธ์เพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคีเพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคี หากแม้ศัตรูมาย่ำยีพวกเรานี้จะขอสู้ตายอปจะต้องไปลายอปจะต้องไปลายจะขับไล่มันไปพ้นถิ่นแดนทองเชิญมาถ้าก็อยากเชิญมาเก่งกล้าจะมาลองดูเก่งกล้าจะมาลองดูอปเอาสู่แม่นตายก็บ่หยาดแม่นตายก็ ก็ยาน โอ้ย สมัครเก่งแต่นอสมัครเก่งแต่นออปเอานออปเอานอ ถึงแม้จะอยู่แดนไกลจะใกล้หรือไกลเอาไทยด้วยกันเอามารวมจิตสัมพันธ์ เอามารวมจิตสัมพันธ์เพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคีเพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคีหากแม้ศัตรูมาย่ำยีพวกเรานี้จะขอสู้ตายอปจะต้องไว้ลายอปจะต้องไว้ลายจะขับไล่มันไปพ้นถิ่นแหลมทองเดินมาถ้าก็ยังเดินมาเอ็งกายจะมาลองดู เอ็งกายจะมาลองดูอปเอาสู่แม่ตายก็พอยานแม่ตายก็พอยาน ใครจะรักเมืองใดฉันรักเมืองไทยของฉันเมืองเดียว เมืองไหนและฉันไม่ข้องเกี่ยวเมืองไหนและฉันไม่ข้องเกี่ยวรักเดียวใจเดียวฉันรักเมืองไทย เรามาสามัคคีในหารราวีเรารบสุดใจ ใครอยากก็มาทำใหญ่ ใครอยากก็มาทำใหญ่ใครรับแดนไทยเราพร้อมยอมพลี ฉันรักพระเจ้าอยู่หัวฉันรักพระราชินีฉันรักพื้นปัตตภีเมืองเรามีอู่ข้าวอู่น้ำใครจะรักเมืองใดฉันรักเมืองไทยจำไว้จงจำใครอยากก็มาเหยียบย่ำ ใครอยากก็มาเหยียบย่ำไทยไม่ใจดำถ้าท่านมาดี ใครจะรักเมืองใดฉันรักเมืองไทยของฉันเมืองเดียวเมืองไหนและฉันไม่ข้องเกี่ยวเมืองไหนและฉันไม่ข้องเกี่ยวรักเดียวใจเดียวฉันรักเมืองไทย เรามาสามัคคีในหารราวีเรารบสุดใจ ใครอยากก็มาทำใหญ่ ใครอยากก็มาทำใหญ่ใครรับแดนไทยเราพร้อมยอมพลีฉันรักพระเจ้าอยู่หัวฉันรักพระราชินีฉันรักพื้นปัตตภีเมืองเรามีอู่ข้าวอู่น้ำใครจะรักเมืองใดฉันรักเมืองไทยจำไว้จงจำใครอยากแล้วก็มาเหยียบย่ำใครอยากแล้วก็มาเหยียบย่ำไทยไม่ใจดำถ้าท่านมาดี กะลอนั้นดีดีดี ตีก็ดังดังดัง คุณมีกะลอหรือยังถ้ายังไม่มีไม่ได้ตีกะลอตีกะลอ แท้จริงนั้นหนอก็คือตีกลอง อย่ารีรอได้ยินเสียงมันให้ท่านรีบไป กะลอนั้นทำง่ายได้ กะลอนั้นทำง่ายได้ก็ทำ ด้วยไม้ที่ได้เสียงดังตีกะลอ แท้จริงนั้นหนอก็คือตีกลอง อย่ารีรอได้ยินเสียงมันให้ท่านรีบไป กะลอนั้นมาจากไหน ใครแล้วก็เป็นคนจัด ครูฝึกแล้วก็ดีสมัครก็เป็นคนจัดให้มีกะลอตีกะลอ แท้จริงนั้นหนอก็คือตีกลอง อย่ารีรอได้ยินเสียงมันให้ท่านรีบไป กะลอนั้นทำง่ายได้กะลอนั้นทำง่ายได้ก็ทำด้วยไม้ที่ได้เสียงดังตีกะลอ แท้จริงนั้นหนอก็คือตีกลอง อย่ารีรอได้ยินเสียงมันให้ท่านรีบไป กะลอนั้นมาจากไหน ใครแล้วก็เป็นคนจัด ครูฝึกแล้วก็ดีจะมัดก็เป็นคนจัดให้มีกะลอตีกะลอ พริกมะเขือข่าตะไคร้ไม่ควรจะไปซื้อที่ตลาดถูกไม่งามอย่าได้ขาดเงินผักอยู่ในสวนครัวเลือกเก็บเอาตามชอบใจเราว่าเลือกเก็บเอาตามชอบใจจะแกงอะไรก็ไม่ต้องกลัวแกงหมูแกงเห็ดแกงเผ็ดแกงคั่วปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดกิน เช้าเช้าไปทำงานเย็นกลับมาพรวนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถินเราว่าล้อมรั้วด้วยผักกระถินตัวผู้น่ากินปลูกเอาไว้ข้างทางตำลึงน่ากินปลูกเอาไว้ข้างทางชะอมน่ากินปลูกเอาไว้ข้างทางพริกมะเขือข่าตะไคร้ไม่ควรจะไปซื้อที่ตลาดถูกไม่งามอย่าได้ขาดเงินผักอยู่ในสวนครัวเลือกเก็บเอาตามชอบใจเราว่าเลือกเก็บเอาตามชอบใจจะแกงอะไรก็ไม่ต้องกลัวแกงหมูแกงเห็ดแกงเผ็ดแกงคั่วปลูกผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดกิน เช้าเช้าไปทำงานเย็นกลับมาพรวนดิน ล้อมรั้วด้วยผักกระถินเราว่าล้อมรั้วด้วยผักกระถินตัวผู้น่ากินปลูกเอาไว้ข้างทางตำลึงน่ากินปลูกเอาไว้ข้างทางชะอมน่ากินปลูกเอาไว้ข้างทางอปป ปรบมือ อปป อปป อปป.
ตรวจติดเป้า ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม หนึ่งนัดในรังกระสุนบรรจุในรังเพลิง ทั้งหมดจัดท่ายิง ซ้ายบรรจุเสร็จ ขวาบรรจุเสร็จ ปลดเซฟ เริ่มยิง ตรวจอาวุธ ซ้ายตรวจเสร็จ ขวาตรวจเสร็จ ทั้งหมดวางปืน
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทางทีมงานส่วนราชการท่านนายกท่านรองนายกที่สนับสนุนพื้นที่ในการให้การสนับสนุนในเรื่องต่างๆนะครับขอบคุณทีมงานการฝึกนะครับก็วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการฝึกอบรมการจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ
มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี